เรียวปากที่เย้ายวนจะขาดซึ่งสีสันได้อย่างไร สนุกกับการรังสรรค์สีสันความมันวาวให้กับเรียวปาก ด้วย กลาเมอรัส อัลทิเมท ลองลาสติ้ง Lip Gloss ลิปกลอสเนื้อเนียนบาง วาวระยับ เนรมิตเรียวปากให้อวบอิ่มเย้ายวนใจได้เนิ่นนาน ด้วย 6 เฉดสีใน 3 เซต ให้เลือกสรรในความเป็นคุณ เซตที่ 1 Sexy Glow เย้ายวนไหลหลงกับ 2 เฉดสี Burgundy และ Clear เซตที่ 2 Charisma หวานซ่อนเปรี้ยวชวนค้นหาใน 2 เฉดสี Peachy และ Wonder Pink เซตที่ 3 Starry Delight อ่อนหวานสดใสใน 2 เฉดสี Sweet Nude และ Plumping Pink อุดมด้วยสารบำรุงเรียวปาก Ervinol LS 9319 จากฝรั่งเศส คืนความเนียนนุ่มให้ริมฝีปากที่แห้งแตก Max Lip จากฝรั่งเศส ลดร่องลึกให้เนียนเรียบ และเติมความอวบอิ่ม โคเอนไซม์ Q10 จากญี่ปุ่น ดูแลริ้วรอยลึกให้ดูเต็มตื้นขึ้น Natural E3 จากสิงคโปร์ เป็น mix วิตามิน E จากต้นปาล์มที่ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้น และต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามิน E ปกติถึง 50 เท่า อีกทั้งเป็น antioxidant ป้องกันรังสี UV อีกด้วย กลาเมอรัส อัลทิเมท ลองลาสติ้ง ลิปกลอส คริสตัลแห่งเรียวปากชวนจุ่มพิษจากกิฟฟารีน